สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้ครับฤกษ์งามยามดีครับเราจะมาส่งมอบรถใหม่ Mitsubishi XpanderGT นะครับให้กับลูกค้าคนพิเศษของเรานะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันหน่อยนะครับว่าทำไมถึงเลือกให้อาร์ตได้ดูแล แล้วก็เพราะอะไรถึงเลือกใช้ Mitsubishi XpanderGT คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับพี่
ครับผมผมอัครชัยพจน์ลำนะครับ
ครับพี่
ครับ
มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากเคหะร่มเกล้าเขตลาดกระบังครับผม
ครับพี่ทำไมพี่ถึงเลือกใช้ Mitsubishi XpanderGT คันนี้ครับพี่
อ๋อ รู้สึกว่าสนใจครับ เห็นรถตัวใหม่มา พอดีแฟนเขาเขาสนใจด้วยครับ
ครับ
เลยเขาดูทางไอ้ Youtube ครับ
ครับ
เห็นเขาดูอยู่นั่นแหละดูดูหลาย ๆ ครั้งแต่ผมไม่ค่อยได้ดูเลยผมดูครั้งเดียวผมตัดสินใจเลยครับ
ครับ ครับ ก็ตัดสินใจเลย
ครับผม
อ่าผมถามนิดนึง ในเรื่องของการเสนอราคาครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ผมเห็นรถมันรถมาใหม่ทำไมดาวดาวถูกในพอที่เราจะจะออกได้อะครับผม
ครับผม
ผมก็เลยตัดสินใจโทรหาเซลล์เลยครับ
ครับผม เสนอราคาเป็นไงพี่ เร็วไหม
เร็วมากเลยครับ ตอนแรกผมกะว่าจะเมมเบอร์ไว้ก่อนทีนี้
อ่า
พอดีจะยิงเบอร์เก็บไว้ในโทรศัพท์พอดีทางเซลล์คุณอาร์ตโทรโทรกลับทันทีเลยครับ
ครับ ครับพี่
ขอบคุณครับ
เงื่อนไขไฟแนนซ์เป็นไงพี่ผ่านง่ายไหม
เงื่อนไขไฟแนนซ์ขอบคุณมากครับ ง่ายครับไม่มีอะไรมากครับมีแต่แนะนำครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมอ่ะสุดท้ายครับพี่ อยากจะฝากอะไรถึงลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจใช้ Mitsubishi อยู่ไหมพี่
ครับ ลูกค้ากำลังจะตัดสินใจครับรถตัวใหม่ตัวนี้ครับเจ็ดที่นั่งสามสี่คนพอดีครับ
ครับ
ใช้งานได้ดีสุดยอดครับผม
อ่ะถ้าจะออกรถให้นึกถึงที่ไหนครับพี่
นึกถึงที่นี่เลยครับเนี่ยมิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์ศรีนครินทร์นี่เลยครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่า ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ และนี่ครับอีกหนึ่งเสียงยืนยันครับจากผู้ใช้งานจริงนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.